สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราไปดูทุเรียนระยะห่างและก็ระยะชิด ที่ระยะห่าง สิบคูณสิบ ระยะชิด เจ็ดคูณเจ็ด และก็ระยะชิดมาก สิบคูณสิบ ที่มีการปลูกเพิ่มหรือว่าเสียบตรงกลางหรือ ห้าคูณห้า นะคะ นินว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะให้ผลผลิตที่เต็มที่ในช่วงเวลาที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งการที่เกษตรกรจะทำให้สำเร็จได้เนี่ยนินมีข้อสรุปชัดๆให้ค่ะ ทุเรียนแปลงแรกที่ระยะ สิบคูณสิบ เป็นแปลงที่ให้ข้อมูลดีมากเลยค่ะ ซึ่งมีแปลงถึง สาม แปลงที่ สาม ช่วงอายุทั้งช่วงออกดอก สี่ ปี หก ปี และก็ แปด ปีค่ะ ซึ่งแปลงระยะห่างเนี่ยนินชอบตรงที่ต้นโตสมบูรณ์ดี อากาศถ่ายเทสะดวก และก็ไม่เป็นโรคง่ายค่ะ ถึงแม้ทุเรียนจะอายุตั้ง แปด ปีเนี่ยก็ยังมีพื้นที่โล่งให้อากาศถ่ายเท และก็แสงส่องถึงค่ะ ซึ่งถ้ามองลึกจริงๆเนี่ยการที่มีจำนวนต้นน้อย ต้นทุนการผลิตต่อต้นของเราเนี่ยก็จะลดลงค่ะ การใช้ปุ๋ย การใช้น้ำ หรือว่าการจัดการโรคและก็แมลงเนี่ยก็จะลดลงค่ะ ถ้าเกษตรกรเป็นคนใจเย็น รอได้ และก็หวังผลระยะยาวเนี่ยนินว่าตัวเลือกนี้เนี่ยใช้ได้เลยค่ะ นินขอขยับเข้ามาอีกนิดนะคะ ที่ระยะ เจ็ดคูณเจ็ด เป็นแปลงระยะชิดที่ให้ผลผลิตสูงมาก พื้นที่เพียงแค่ เจ็ด ไร่ครึ่งนะคะ ให้ผลผลิตถึง สามสิบสาม ตัน ทำเงินได้ถึง สามจุดสาม ล้านบาทเลยค่ะ แต่ว่าจะทำผลผลิตให้ได้สูงเนี่ยเกษตรกรจำเป็นที่จะต้องมีความขยันนะคะ เกษตรกรคุณตั้มเนี่ยมีความขยันมาก ซึ่งใส่ใจในการปลูกทุเรียน การทำทุเรียนระยะชิดให้ได้ผลผลิตดีเนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้มีอากาศและก็แสงส่องถึงค่ะ ซึ่งแสงเนี่ยจะช่วยในการเจริญเติบโตของพืช ทั้งในเรื่องกระบวนการสังเคราะห์แสงและก็การสร้างอาหาร อากาศที่ถ่ายเทสะดวกนะคะ จะทำให้ทุเรียนไม่เป็นโรคค่ะ ขนาดทรงพุ่มพอเหมาะไม่เบียดบังกันจนเกินไปค่ะ ส่งผลให้ทุเรียนผลผลิตสูงจัดการง่ายค่ะ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการให้แร่ธาตุอาหารที่เหมาะสม ไม่ใช้ฮอร์โมนในการกระตุ้นมากจนเกินไปค่ะ เราเน้นโบโลแคลที่มีแคลเซียมคีเลต ร้อยเปอร์เซ็นต์ โบรอนที่จะช่วยในการเคลื่อนที่ของแคลเซียม และมีเกตบอลเป็นธาตุซิลิคอน เสริมสร้างผนังเซลล์และขยายท่อลำเลียงอาหารค่ะ และเรามีปุ๋ยเกตที่มีความบริสุทธิ์สูงจากอิสราเอลที่จะช่วยให้ทุเรียนได้รับธาตุอาหารที่เพียงพอค่ะ และแปลงสุดท้ายทุเรียนระยะชิดมาก ระยะห่าง สิบคูณสิบ ที่มีการปลูกเสริมตรงกลางหรือระยะ ห้าคูณห้า พื้นที่แค่เพียง สอง ไร่อายุทุเรียน เจ็ด ปีทำเงินได้สูงถึง หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ซึ่งคุณหมวยเนี่ยเขามีการจัดการทรงพุ่มที่ดีมาก มีแสงและก็อากาศถ่ายเทสะดวกทำให้ทุเรียนไม่ค่อยเป็นโรคถ้ามีการจัดการที่ดีตลอดนินเชื่อมั่นเลยว่าสามารถปลูกทุเรียนระยะชิดได้ค่ะ แต่มีข้อแม้นิดนึงนะคะ ก็คือต้องใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนของเราค่ะ เราจะเห็นได้ว่าที่ระยะ ห้าคูณห้า เนี่ยทรงพุ่มไม่ติดกันจนเกินไป ทรงพุ่มไม่ใหญ่มากทำให้เก็บเกี่ยวง่าย มีการตัดยอดตัดปลายกิ่ง และก็คัดกิ่งภายใน เดี๋ยวเราไปดูผลผลิตคุณหมวยกันค่ะ ดกมาก เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข้อมูลการปลูกทุเรียน สาม ระยะชอบกันไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้นิดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย